สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์จำปาร้องคำเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑลนะคะ เราพบกันทุกวันอังคารและวันศุกร์ซึ่งเป็นการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ตอนนี้เรากำลังศึกษาอยู่ในพระธรรมยูดาห์ซึ่งดิฉันตั้งชื่อเรื่องว่าพระกรุณากับกรรมชั่วของมนุษย์ ก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อนนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์นั้น เป็นอาหารวิเศษสำหรับฝ่ายจิตใจและจิตวิญญาณของเรา ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารฝ่ายร่างกายอย่างเดียวนั้นไม่ได้ จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรับถ้อยคำที่มาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ทุกๆวัน เพื่อเราจะมีกำลังเรี่ยวแรงฝ่ายจิตใจและจิตวิญญาณที่จะดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอทรงนำเราในเวลานี้ในการเรียนถ้อยคำของพระองค์ ให้เป็นไปตามการทรงนำขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงประสงค์จะตรัสกับคนของพระเจ้าผ่านถ้อยคำของพระองค์ในเวลานี้ จึงกราบมอบไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ตอนนี้เราก็มาถึงข้อที่ ยี่สิบสาม ในพระธรรมยูดาห์นะคะ ซึ่งกล่าวว่า จงช่วยคนให้รอดด้วยการฉุดเขาออกจากไฟ เอาแค่ประโยคเดียวนี้ก่อนนะคะ จงช่วยคนให้รอดด้วยการฉุดเขาออกจากไฟ ดิฉันตั้งชื่อเรื่องคลิปนี้ว่าช่วยด้วย อาจจะดู ตลกหรืออาจจะดูแปลกดี แต่แท้ที่จริงเป็นถ้อยคำที่ใครก็ตาม ที่ได้ยินแล้วต้องสะดุ้งสะเทือน การที่คนเราจะหลุดปากพูดคำคำนี้ออกมานั้นหมายความว่า เขากำลังเผชิญวิกฤตหรือความเป็นความตายอยู่ตรงหน้านะคะ ฉะนั้น เช่นเดียวกันถ้าเราเพียงแต่เปิดหูฝ่ายวิญญาณของเราออกทุกวันนี้ เราจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนเสียงร้องกึกก้องทั่วแผ่นดินไทย หรือทั่วโลกบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย เพียงแต่คนของพระเจ้าจะเปิดหูฝ่ายวิญญาณและแสวงหาพระเจ้าเหมือนอาจารย์เปาโลหรือเปล่านะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าคำคำนี้เราก็จะพบในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมกิจการ บทที่ สิบหก ข้อที่ เก้า ขณะที่อาจารย์เปาโลอธิษฐานในเวลากลางคืน เปาโลได้ นิมิตเห็นชาวมาซิโดเนียคนหนึ่ง ยืนอ้อนวอนว่าขอโปรดมาช่วยพวกข้าพเจ้าในแคว้นมาซิโดเนียเถิด นี่เป็นนิมิตที่อาจารย์เปาโลได้เห็น แล้ว เราทั้งหลาย ทำไมไม่เห็นนิมิตล่ะคะก็เพราะว่า หลายครั้งเราไม่ได้ใช้เวลากับพระเจ้า คนที่เห็นนิมิตคนที่ได้ยินเสียงพระเจ้า คนที่รู้ถึงแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างลึกซึ้งก็คือ คนนั้นเขาใช้เวลาอยู่กับพระเจ้าในการอธิษฐาน ในการแสวงหาพระองค์ในการอธิษฐานเผื่อคนเป็นจำนวนมากที่กำลังพินาศอธิษฐานเพื่องานของพระเจ้าอธิษฐานเพื่อคนของพระเจ้าอธิษฐานเพื่อปัญหาที่เขารับรู้ได้ยินได้เห็น นี่คือสิ่งที่คนของพระเจ้าควรมีในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมยูดาห์นี้บอกว่าจงช่วยคนให้รอดด้วยการฉุดเขาออกจากไฟ ถ้าเราเห็นคนกำลังจะจมน้ำตายต่อหน้าต่อตา เราจะทำอะไรคะ เราคงไม่ยืนดูเฉยๆอย่างไม่สะทกสะท้านและปล่อยให้เขาจม ลงไปและตายต่อหน้าต่อตาเรา ถ้าเรากำลังเห็นไฟกำลังไหม้บ้านและมีคนอยู่ข้างในกำลังร้องขอความช่วยเหลือ เราก็คงไม่ยืนดูเฉยๆที่จะเห็นไฟนั้นกำลังโหมกระหน่ำไหม้บ้านและก็คลอกคนที่อยู่ในบ้านนั้นตายต่อหน้าต่อตา ถ้าเรากำลังเห็นคนตาบอดกำลังเดินไปในหนทางนั้นและ ข้างหน้าเขานั้นมีท่อ ที่ฝาเปิดอยู่และเป็นท่อที่ลึกและมีน้ำเต็มถ้าเขาตกลงไปเขาคงไม่รอด เราก็คงไม่ยืนดูเฉยๆและก็มีความรู้สึกว่าธุระไม่ใช่เรามีงานยุ่งเรากำลังวุ่นวาย อยู่กับปัญหาและก็ธุรกิจการงานเราอยู่เราไม่มีเวลาที่จะไปช่วยคนเหล่านี้และก็ปล่อยให้คนตาบอดนั้นเดินตกท่อและตายในที่สุด ถ้าเราเป็นคนเช่นนั้นนะคะที่ทำตัวอย่างนั้น คุณเป็นคนที่ใจร้ายใจดำที่สุดในโลกเลย คุณไม่มีจิตใจ ที่จะเรียกว่าความเป็นมนุษย์อยู่ในใจคุณเลย แต่แน่นอนเราไม่ได้เห็นด้วยตาฝ่ายร่างกายเรา แต่ถ้าเพียงแต่เราเปิดตาฝ่ายวิญญาณเรากำลังเห็นคนมากมายกำลังพินาศ กำลังพินาศ คนกำลังมีปัญหาสุขภาพมากมาย ที่ได้รับความทุกข์ทรมานและก็ยังถูกกระหน่ำซ้ำเติมจากโควิดอีก คนกำลังมีปัญหาสุขภาพในขณะที่เราต้องต่อสู้กับเชื้อโรคโควิดนั้น ก็ปัญหาเศรษฐกิจก็มาซ้ำเติมทำให้รู้สึกแย่ลงไปอีก และแน่นอนคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าไม่เพียงแต่เขาเผชิญชะตากรรมกับความทุกข์ทรมานในโลกนี้ทั้งฝ่ายร่างกายจิตใจ แต่เมื่อเขาจากโลกนี้ไปจิตวิญญาณของเขาก็ต้องพบกับความทุกข์ทรมานชั่วกัปชั่วกัลป์ ด้วยเหตุนี้พระเยซูจึงตรัสสั่งคนของพระเจ้าทุกคนในพระมหาบัญชาของพระองค์ ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวนะคะ ที่เรารู้จักกันดีและบางคนก็ท่องได้ แต่มันยังไม่เป็นชีวิตของเรา มันยังไม่ออกมาเป็นการกระทำของเรา ซึ่งพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวไว้ว่า เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้นี่แน่ เราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค เราต้องการประโยคสุดท้ายเท่านั้นที่จะสำเร็จในชีวิตของเราบอกว่านี่แน่ เราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคพระองค์จะทรงอยู่กับเราเมื่อเราเชื่อฟังพระมหาบัญชาของพระองค์ นี่เป็นคำสั่งที่ยิ่งใหญ่และเป็นคำสั่งสุดท้ายของพระเยซูคริสต์ก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ พระองค์สั่งเราทั้งหลายทุกคนที่เชื่อไม่ใช่สาวกสิบสองคนหรือศิษย์ประมาณห้าร้อยคนที่อยู่กับพระองค์เท่านั้น เราทุกคนที่เชื่อในพระองค์ทุกยุคทุกสมัยพระมหาบัญชานี้เป็นของเราทุกคน เราได้ตอบสนองพระองค์หรือยังคะ และไม่เพียงแต่เป็นพระมหาบัญชาเท่านั้นคริสเตียนจะต้องมีหัวใจเหมือนอย่าง พระบิดา ในพระวจนะของพระเจ้าในสองเปโตรบทที่สามข้อเก้า ได้กล่าวไว้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงเฉื่อยช้าในเรื่องพระสัญญาของพระองค์ตามที่บางคนคิดนั้นแต่พระองค์ได้ทรงอดกลั้นพระทัยไว้เพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายมาช้านานพระองค์ไม่ทรงประสงค์ที่จะให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศเลยแต่ทรงปรารถนาที่จะให้คนทั้งปวงกลับใจเสียใหม่ นี่คือหัวใจของพระบิดา พระองค์ไม่ได้เฉื่อยช้าในพระสัญญาของพระองค์ที่จะให้พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาครั้งที่สอง บางคนโหยหาและรีบเร่งและบอกกับพระองค์ว่ามาเร็วๆเถอะพระองค์เจ้าค่ะไม่อยากอยู่ในโลกนี้แล้วแต่อยากจะถามหน่อยว่า คุณได้ทำหน้าที่ของคุณหรือยัง ที่ทำตามพระมหาบัญชาของพระองค์สมบูรณ์แบบหรือยัง พระเจ้าไม่ทรงประสงค์ให้ใครพินาศเลยนี่ควรจะอยู่ในหัวใจของคริสเตียนทุกคน เมื่อเรามองไปในคนในโลกปัจจุบันนี้เขากำลังโหยหาเขากำลังแสวงหาสิ่งที่ยึดเหนี่ยวทางใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนบอกว่าดีแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์และช่วยได้เขาจะกรูไปหาสิ่งเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างหรือสิ่งที่สร้างด้วยมือมนุษย์ บางครั้งเราที่เชื่อในพระเจ้าเราก็มองเขาด้วยความสมเพชเวทนาแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เขา คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นคุณต้องมองคนเหล่านั้นด้วยท่าทีของพระเจ้าด้วยความเมตตาสงสารและรีบที่จะประกาศข่าวประเสริฐและช่วยเขาและนำเขามารู้จักกับพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ พระเจ้าไม่ทรงประสงค์ให้ใครพินาศเลยคริสเตียนถ้ามีความรู้สึกว่าเรารอดแล้วคนอื่นจะเป็นอย่างไรก็ช่างนั่นไม่ใช่หัวใจของพระบิดา หัวใจของพระบิดาเมื่อเรารอดแล้วเราจะมีความปรารถนาแรงกล้าที่จะช่วยคนเป็นจำนวนมากที่กำลังพินาศนั้นมาหาพระเจ้า โดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ตัวเราไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาลูกเพื่อนสนิทหรือญาติพี่น้องของเราที่เขายังไม่รู้จักกับพระเจ้า คุณอยากเห็นความพินาศของเขาหรือหรือคุณไม่เชื่อพระสัญญาของพระเจ้าหรือคุณไม่เชื่อพระคำของพระเจ้าว่า คนที่จะไปสวรรค์ได้คือทางเดียวเท่านั้นคือทางพระเยซูคริสต์ ถ้าเขาไม่รู้จักกับพระองค์ เขาไม่รอด ถ้าเราเชื่อเช่นนั้นอย่างแท้จริงว่าเขาจะไปสู่นรกบึงไฟอย่างแน่นอนและเรารู้ว่าความพินาศกำลังมาถึงเขาถ้าเรามีหัวใจของพระบิดา เราจะทำทุกวิถีทางที่จะช่วยคนเหล่านั้น ให้กลับมาหาพระเจ้า การประกาศข่าวประเสริฐไม่เพียงแต่เป็นพระมหาบัญชาไม่เพียงแต่เราที่จะมีหัวใจของพระบิดาที่เต็มไปด้วยพระเมตตา และสงสารคนอื่น และที่จะช่วยเหลือคนอื่นให้กลับมาหาพระเจ้าเพื่อเขาจะหลุดพ้นจากความพินาศ และในปัจจุบันเขาจะได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าและเขาจะมีที่ยึดมั่นและยึดเหนี่ยวทางใจได้อย่างแท้จริงนะคะ ในหนึ่งโครินธ์บทที่เก้าข้อสิบหกยังได้กล่าวต่อไปว่าเพราะการที่ข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐนั้นข้าพเจ้าไม่มีเหตุที่จะอวดได้เพราะจำเป็นที่ข้าพเจ้าจะต้องประกาศข่าวประเสริฐถ้าข้าพเจ้าไม่ประกาศวิบัติจะเกิดแก่ข้าพเจ้า การประกาศข่าวประเสริฐ เป็นการ รับผิดชอบ ต่อพระเจ้าในชีวิตของคนในโลกนี้ ความเป็นความตายในนรกบึงไฟของคนในโลกนี้อยู่ในมือของคริสเตียน ที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องประกาศ ให้เขาได้รับรู้ คิดดูง่ายๆก็แล้วกันว่าถ้ามีคนหนึ่งนะคะ ที่เขา กำลังจะเดินไปสู่ความตายและเรารู้ว่าเขากำลังจะตาย และเราก็รู้อยู่ว่าเราช่วยเขาได้แต่เราไม่ช่วย เราอาจจะมีเหตุผลมากมายมาแก้ตัวในเวลานั้น แต่เมื่อเขาตายไปถามหน่อยว่าเราจะมีความรู้สึกผิดสักนิดไหม ว่าทำไมเราไม่ช่วยเขาและทำไมปล่อยให้เขาตาย และความตายของเขานั้นจะไม่มีผลต่อใจของเราเลยหรือ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคริสเตียน ในยุคปัจจุบันเราไม่มีข้ออ้าง ว่า เราพูดไม่เป็นเราเทศไม่เป็นเราสอนไม่เป็นเราจึงไม่ประกาศ เพราะว่าทุกวันนี้มีสื่อมากมายในการประกาศข่าวประเสริฐ ในสมัยของพระเยซูในสมัยของอัครสาวกในสมัยคริสเตียนรุ่นแรกเขามีวิธีการเดียว ก็คือต้องออกไป ต้องออกไปเท่านั้นอยู่ที่บ้านประกาศไม่ได้ และวิธีเดียวที่จะประกาศก็คือด้วยปากของเขา ต้องพูด ต้องเป็นพยานต้องเทศนาสั่งสอน บางครั้งก็ต้องเดินด้วยเท้าเปล่าเพราะว่าไม่มียานพาหนะที่จะช่วยให้การเดินทางนั้นรวดเร็วได้ แต่ในยุคปัจจุบันเรามีอุปกรณ์ช่วยมากมายเลย โดยที่เราอยู่บ้านเฉยๆเราก็ประกาศได้เป็นจำนวนมาก เรามีสื่อมากมายที่เราไม่ต้องไปฝึกพูดฝึกเทศฝึกสอน ฝึกเป็นพยานเพราะเราสามารถใช้สื่อนั้นได้ซึ่งสื่อของคริสเตียนเขาไม่ได้สงวนสิทธิ์ และดิฉันเองก็ได้เขียนใบปลิวออกมาสามแผ่นด้วยกันนะคะชื่อเรื่องว่า พระที่ช่วยได้ คุณกำลังแสวงหาอะไร และทำไมต้องพระเยซูและดิฉันก็ได้อัดเป็นเสียงอ่านไว้แล้ว เราสามารถที่จะแชร์ ใบปลิวเสียงอ่านนี้ได้โดยที่เราอยู่บ้านเฉยๆและเราไม่ต้องพูดอะไรแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเรา ในสมัยแต่ก่อนเราต้องเดินตากแดดตากฝนนะคะดิฉันจำได้ในช่วงชีวิตเริ่มต้นรับใช้พระเจ้าใหม่ๆอยู่ที่ภาคอีสานดิฉันต้องเดินตากแดด ร้อนจัดนะคะเพื่อไปแจกใบปลิวแจกหนังสือออกไปประกาศแต่ในยุคปัจจุบันเราสามารถที่จะแชร์ได้ มีสื่อมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้ามากมายใน YouTube ที่เราจะแชร์ได้ เราจึงไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นว่าเราไม่มีเวลาเราไม่มีความสามารถเราไม่ว่าง เพราะเราไม่ได้ใช้เวลามากมายเลย ขอให้พระเจ้าของพระเจ้าในตอนนี้ที่จะช่วยกระตุ้นจิตใจของคนของพระเจ้าที่จะตื่นขึ้น การประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าเป็นเหมือนกับการช่วยเหลือคนให้ออกจากไฟเป็นงานเร่งด่วนเป็นงานที่รอรีไม่ได้เป็นงานที่จะมีเหตุผลอะไรอ้างไม่ได้ถ้าคนกำลังเป็นถ้าคนกำลังจะตายอยู่ต่อหน้าเราเราไม่มีเหตุผลใดๆที่จะอ้างได้เราจะทำทุกวิถีทางที่จะช่วยคนนั้นถ้าเราช่วยไม่ได้เราจะวิ่งไปหาคนที่จะช่วยเหลือคนเหล่านั้นได้ ฉันอยากจะถาม ท่านทั้งหลายที่เชื่อในพระเจ้าว่า ท่านทำอะไรบ้างทุกวันนี้ ที่จะมีส่วนช่วยคนให้มารู้จักกับพระเจ้า อย่างน้อยที่สุดคือการอธิษฐาน ของเรา ที่เรามีหัวใจรักและห่วงใยคนเหล่านั้นหรือเปล่า เริ่มต้นที่หัวใจของเราที่จะอธิษฐานเพื่อ และ เริ่มต้นที่ชีวิตของเราที่จะหยิบยื่นความรักของพระเจ้าออกไป และ เริ่มต้นที่ชีวิตของเราที่จะแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้าออกไป ขอพระเจ้าทรงเร้าในหัวใจของคนของพระเจ้าที่จะไม่นิ่งดูดาย เสียงคนไทย ร้องขอความช่วยเหลือก้อง อยู่ในโสตประสาท อยู่ในฝ่ายวิญญาณคุณได้ยินเสียงเหล่านั้นไหมคะเขาต้องการความช่วยเหลือของคุณ คนที่อยู่ล้อมรอบตัวคุณอยู่ในชุมชนของคุณอยู่ในหมู่บ้านของคุณ เขากำลังร้องขอความช่วยเหลือคนกำลังฆ่ากันตายคนกำลังฆ่าตัวตาย ทุกวันนี้ปัญหาสังคมเยอะแยะและเต็มไปหมด ผู้ที่จะตอบและช่วยเหลือปัญหานี้ได้คือผู้เดียวคือองค์พระเยซูคริสต์เท่านั้น ขอพระเจ้าทรงโปรด ให้ความรักของพระองค์ ขับเคลื่อนและเร้าในหัวใจของคุณที่จะอยู่นิ่งไม่ได้แล้ว ที่จะได้ยินเสียงคนเหล่านั้น ที่ก้องในโสตประสาทของคุณว่าช่วยด้วย ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ